สวัสดีค่ะ วันนี้เราย้ายที่พักนะคะ ตอนนี้เรามาพักอยู่ที่ป่าตองพารากอนรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ อยู่ที่หาดป่าตองนะคะ แต่เกือบริมสุดหาดเลยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องนะ อันนี้คือชั้นวางถ้วยกาแฟแล้วก็มีน้ำดื่ม2ขวดนะคะ แล้วก็มี กาต้มน้ำนะคะ มีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีแก้วกาแฟนะคะ มี coffee ให้ด้วยนะคะ ฟรีนะคะ อันนี้คือฟรีนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูส่วนข้างในนะคะ อันนี้เป็นชั้นวาง ของนะคะ แต่เพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยวางกระเป๋าไว้นะคะ วางกระเป๋าไว้ แล้วก็มีทีวีนะคะ มีทีวี มีโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรนะ เหมือน เอาไว้รีแลกซ์นะคะ เป็นห้องแบบ เขาจะเรียก dining room ก็ได้นะคะ เอาไว้แบบนั่งเล่นชิลๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาดูเตียงนะคะ เตียงนอนเนาะ สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นเตียงเดี่ยวนะคะ อันนี้เป็น ห้องสำหรับ2คนนะคะ แต่เรามาคนเดียวเนาะ เปลี่ยนที่นอนใหม่นะคะ สวยนะคะ ทีนี้ก็มาดูตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าใหญ่มากนะคะ แต่ไม่เห็นมีรองเท้าให้นะคะ มีตู้เสื้อผ้านะ ปิดไปก่อนนะคะ ตู้เสื้อผ้าให้นะ เรามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำโอเคมากเลยนะคะ ชอบห้องน้ำมากเลย คือกระจกเยอะดีมากๆนะคะ นี่นะคะ ก็มีผ้า เช็ดตัว2ผืนนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดหน้านะคะ เช็ดมือ มีทิชชู่ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ มีทิชชู่ให้กล่องทิชชู่ สวยมาก ชอบ นะคะ คือไฟเยอะดีนะคะ ชอบค่ะ มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องลองนะคะ อย่าลืมว่าอ่างอาบน้ำทะลุไปถึง ห้องนอนได้นะคะ คือสามารถที่จะแบบมองไปเห็นห้องนอนนะคะ นะคะ มีไดร์เป่าผมนะคะ นี่เป็นอ่างล้างหน้านะคะ สวยนะคะ อ่างล้างหน้า แล้วก็มี สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีห้อง shower ต่างหาก คือแยกส่วนกันนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมีไฮไลท์ให้ดูอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะของเราจะติดสระว่ายน้ำด้วยนะ สวยมากนะคะ นี่คือวิวสระว่ายน้ำของเรานะคะ จากห้องนะคะ นี่นะ มันสวยมากนะ แต่ทำไมไม่มีรองเท้าแตะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ นี่เป็นการ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ลืม เป็นการรีวิวห้องพักที่ใหม่นะคะ ที่โรงแรมป่าตองพารากอนรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ โอเคนะคะ สวยนะคะ โอเคค่ะ